ท่านบอกโลกนี้มัน ยุคนี้มัน ยากนะท่านบอกถึงจะสวดมนต์เนี่ย <laughs> ดึงคนมาสวดมนต์มันไม่ใช่ง่ายๆนะบอก เขาไม่รู้ว่า ว่าสวดแล้วมัน เป็นยังไง บางคนไปถามหลวงพ่อยังไม่ได้สวดเลย หลวงพ่อสวดแล้วเป็นยังไงล่ะ สวดแล้วได้อะไรไหมประมาณเนี้ย <laughs> จริงๆแล้วนะ ท่านบอกว่าสวดมนต์เนี่ยคือเตรียมตัว เตรียมตัวเปลี่ยนร่างเตรียมตัวตาย เพราะเราไม่รู้ว่าตายหนุ่มตายแก่ตายอายุเท่าไหร่เราไม่รู้นะ แต่ตายแน่ๆฮะ เฮ้เราสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยเราจะมีพวกเพิ่มขึ้น ท่านอธิบายชัดๆให้หลวงตาฟังนะเองสวดไปตอนนี้นะตอนนั้นหลวงตาสวด อายุยี่สิบเก้านะ ถ้าเองไม่เลิกนะ ยิ่งแก่มาเนี่ย คนจะรู้จักเองเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อย เพราะผีมันไปจากคนคนมันไปจากผี คนตายเป็นผี ผีกลับมาเป็นคนท่านบอกมันเวียนไปเวียนมา ผีมันมาสวดมนต์มันก็ไปบอกญาติมันมาสวด มันบังคับอยู่แล้วท่านบอก บังคับ เองพิจารณาได้เลยเองเริ่มต้นจากตอนนี้นะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีปีไปเรื่อยเนี่ย ยิ่งยิ่งเองแก่เองคนจะรู้จักเองมากขึ้นทุกวันนะท่านว่า ตราบใดที่เองยังสวดอยู่ เพราะเองเป็นตัว <laughs> เริ่มต้นในการสวดเพราะนั้นถ้าเองไม่สวดเนี่ยคลื่นมันมันจะไม่ไป ถ้าเองสวดทุกครั้งเนี่ยคลื่นมันก็ไปตามภพภูมิทั้งหลายแหละ ไปตามสถานที่เองอธิษฐานสถานที่เอง ไป สร้างไว้ รูปลักษณ์ที่เองสร้างไว้ทั้งหมดมันไปหมดแหละ มันไปไปตามนั้นแล้วก็ไปให้โลกวิญญาณแถวนั้น ที่ผลที่จะได้รับเนี่ย มันมากท่านบอก ประมาณไม่ได้เลยท่านบอก เพราะมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มัน มันสวดกับเองเนี่ย มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคตไปเรื่อยๆมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกท่านบอกจนกว่า ไม่รู้ใครไม่รู้ใครละ จะไม่เกิด <laughs> จะเกิด ค่อยๆทำเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยลองคิดดูเลยกี่ปีมาแล้วเนี่ย โอ้ ใช้เวลาไม่ใช่น้อยฮะ ใช้เวลาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าถึง เจ็ดเก้าแล้วเนี่ย กี่ปีแล้ว โอ้นานฮะ ใครจะเอาตัวอย่างก็ได้นะ เนี่ยอายุน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องเรียนหนังสือหรอก หลวงพ่อท่านไม่ให้หลวงตาเรียน ยังอย่าเรียนเลย ยุคนี้ ยิ่งเรียนมาก ยิ่งฉลาดน้อยลงท่านบอก เอาจริง หลวงตามาพิจารณาเออจริงอย่างท่านว่า ไอ้มนุษย์ที่มันด่ากันทุกวันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ ที่ไม่เรียนนะฮะ เรียนทั้งนั้นเลยฮะ คนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาไม่ค่อยด่ากันหรอก เขาอยู่กันตามธรรมชาติใช่ไหมล่ะไอ้ที่เรียนมากมันด่ากันมาก <laughs> ไม่ใช่ด่ากันอย่างเดียวนะโอ้โหเล่นกันทุกอย่างแล้วเล่นกันถึงตายเลยฮะรบกันทุกวันเนี่ย ฆ่ากันทุกวันเนี่ยเพราะเหตุอะไรเพราะเรียนไง หลวงตาก็เลยไม่เรียน ว่าจะเรียนเหมือนกันนะ อยากจะได้เงินเดือนปรับเงินเดือนปรับวุฒิอะไรไม่เรียน ท่านบอกเองสวดมนต์นี่แหละ นี่คือ เลี้ยงชีวิตเองได้เลย ลองคิดดูโตลองคิดดูว่าใหม่ๆนะมันจะมีความเชื่อไหมโอ้โหยากนะ ขนาดหลวงตาพูดทุกวันเนี่ย ยากที่จะเชื่อ ถ้าไม่สัมผัสด้วยตัวเองนะยากนะ บางคนมาอยู่วัดเนี่ย หลวงตาบอกเออมาอยู่เหอะตั้งใจกันแล้วกัน อดทนเอาหน่อย ถ้าทนได้ก็ทะลุได้ถ้าทนไม่ได้ก็กลับไปบ้านเหมือนเดิม อารมณ์เหมือนเดิมก็แล้วกัน คือไม่เปลี่ยนไง ช่วยอะไรไม่ได้ แถมยังมาบ่นอีก บอกหลวงตาไหนว่าสวดแล้วรวยไง อ้าว <laughs> อ้าวรวยทำไมจะไม่รวย สวดแล้วคิดออกไหมล่ะ เออ พุทธมนต์น่ะที่ท่านให้เราสวดทุกวันเนี่ย มันมีโลกธรรมด้วยอ่ะเออยิ่งช่วงหลังเนี่ย เราสวดจักรพรรดิเนี่ยโอ้โห กำลังไม่ใช่ธรรมดา ลองคิดดูเลยจักรพรรดิอ่ะ ไม่ใช่พุทธะนะจักรพรรดิอ่ะ ไม่ได้เป็นพุทธะเลยจักรพรรดิ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า องค์ไหนเสวยจักรพรรดิองค์นั้นก็ตรัสรู้ไม่ได้ <laughs> องค์ปัจจุบันนี่นะ ถ้าเสวยจักรพรรดินะยังเกิดอยู่นะ นี่ท่านไม่เอา ท่านบวชก่อนประมาณนี้ นี่จักรพรรดิก็เลย อดีตปัจจุบันและอนาคตไม่มีประมาณ คนที่ตั้งใจสวดจริงๆนะเนี่ยบทเนี้ย ทิพยอำนาจแน่นอนนะ ท่านอธิบายว่าจิตเราเนี่ยเป็นทิพย์อยู่แล้ว เราอยู่ในคลื่นของจักรพรรดิซึ่งมีอดีตปัจจุบันและอนาคต เปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่เนี่ย เองคิดอะไรก็เป็นอย่างที่เองคิดนั่นแหละ ถ้าเองจดจ่อจริงๆเลยนะ เองพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น เองนึกยังไงอ่ะคนเขาเห็นเลย นึกข้ามข้ามประเทศยังได้เลยท่านบอกเขาก็จะเห็นอยู่ท่านบอก สุดยอดนะจักรพรรดิ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา ปัญหาอย่างเดียวนะ มันจะเข้าถึงได้ยังไง คลื่นที่ตัดรอน คลื่นพวกนี้ก็คลื่นอารมณ์ไม่ดีนั่นแหละ อารมณ์ไม่ดีนะ สวดกำลังดีกำลังเพลิน พอเลิกสวดอ้าวไปเล่นโทรศัพท์แล้ว คลื่นหายไปแล้ว สายใยก็หายไป ไปคุยกันมั่งอะไรเนี่ย เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม พอสวดเอ้ากลับมาแล้ว คลื่นกลับมาแล้ว <laughs> พอเลิกสวดคลื่นหายแล้ว ท่านในใบชัดๆบอกว่าถ้าเองสวดแล้วเนี่ย เองต้องสวดติดต่ออย่าให้คลื่นมันหาย เวลา ลุกไปก็ต้องแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญสวดมนต์ไปแผ่วงเวียนวงเวียนอยู่แถวเนี้ย ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอยู่อย่างนี้เลยท่านบอก ไม่รู้อะไรก็ <laughs> เป็นไปไม่ได้นะตุ๊ใช่ไหมแต่มันทำยากหน่อยเอง มันต้องมีความอดทน มันต้องพิจารณา มันต้อง พิสูจน์ เป็นระยะระยะไป นะ จักรพรรดิมีจริงไหม ลองจดจ่อไปดิ สักระยะหนึ่งนะมันก็อธิษฐานเอาดิ ขอพลังงานท่านมาเป็นประโยชน์ปัจจุบันไปอนาคต ใช่ไหมล่ะ เน้นยากตรงไหนเลย ร้องเพลงทำไมมัน ร้องแล้วก็ติดเลยอ่ะ มันไม่ต่างอะไรหรอกไอ้ร้องเพลงกับสวดมนต์เนี่ยไม่ต่างอะไร ถ้าเราเข้าถึงความรู้สึกของพุทธมนต์เนี่ยเราจะรู้ว่าพุทธมนต์เนี่ยคืออะไร เวลาเราฟังบทสวดไหนก็ตามเนี่ยมันจะความรู้สึกมันจะบอกเราว่าบทนั้นคือลักษณะเนี้ย เหมือนเราอะร้องเพลงอะไรก็ตามในโลกเนี้ย จะว่าประเทศไหนก็เถอะ เราฟังเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยมันเพราะ ภาษาไม่รู้ก็จริงแต่มันเพราะแต่ มันจะมีความรู้สึกว่าเพลงนี้คือเพลงเศร้าเพลงตลกเพลงอะไรพวกเนี้ย แต่สวดมนต์ก็เหมือนกัน เริ่มต้นจากจักรพรรดิ เราก็จะรู้จักรพรรดิคืออะไร ไปสวดบทอื่น บทไหนก็ได้เราก็จะมีความรู้สึกแล้ว เราฟังที่เขาสวดเราก็จะรู้สึกแล้ว บทนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์นะเอาไปเป็นประโยชน์ได้มากนะตลอดชีวิตแหละ ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ปัญหาอย่างเดียวนะ จะทำได้ไหมก็ได้ ปัญหาอย่างเดียว จะลืมไหมล่ะ
ครับ การฝึกปฏิบัติหรือสวดมนต์ครับหลวงตา เราจริงๆแล้วเราสามารถฝึกสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้ทำไมเราถึงต้องมาอยู่วัดมาตามสถานปฏิบัติธรรมไหมครับ
ที่บ้านนะฮะ มันก็ได้ก็ดีอะ ถ้าเรามีคน คอยดูแลเรา ถ้าเรามาอยู่ใน วัดหรือสถานธรรมหลวงตาเนี่ย มันไม่มีความกังวลอะไรทุก จริงๆแล้วนะ เพราะสถานที่ทุกที่อ่ะ เขาไม่ได้ทำอะไร เขาไม่กินนอนสวดมนต์ มันต้องไม่มีภาระอะไรไง ใช่ไหมแต่อยู่บ้านเนี่ย ถ้ามีคนทำอะไรให้ให้เราเนี่ยมันก็ดีกว่า ก็สั่งเขาไว้เราทำเงี้ยเงี้ยประมาณเนี้ย แต่ถ้ามาอยู่สถานปฏิบัติธรรมที่ ที่หลวงพ่อท่านให้เราทำเนี่ย มันสามารถจะ ฝึกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะมันไม่ไม่มีกังวลเรื่องอาหาร ไม่มีกังวลเรื่องที่อยู่อาศัย มันไม่ไม่ต้องเหลือยาวอย่างเดียวว่า เราจะทำไงให้จิตจดจ่ออยู่กับพุทธมนต์นั่นเอง อยู่กับพุทธมนต์อยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนะใช้การยืนเดินนั่งนอนนี่นะ ไม่คุย
ครับ
คุยน้อยไงเนี่ย
อย่างเสาร์อาทิตย์นะครับหลวงตาเราสามารถอธิษฐานบวชชีพราหมณ์เองอยู่ที่บ้านได้ไหมและการบวชชีพราหมณ์เนี่ยต่างจากการบวชในยังไงครับ
มันการบวชเนี่ยฮะ มันก็มีหลายอย่างนะทุก จะเอาบวชนอกหรือบวชในล่ะ ถ้าบวชนอกคือเอาข้างนอกบังคับข้างใน ถ้าบวชข้างในคือบังคับข้างนอก ใช่ไหมล่ะ ตอนที่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นะ ปีที่สองท่านก็บวชในแล้วฮะ บวชเป็นพระ ท่านนั่งอยู่ข้างนอกนะท่านก็อธิบายเรื่องการบวช เองก็ให้พระพุทธเจ้าเป็น เป็นอุปัชฌาย์ หลวงปู่ทั้งหลายเป็นกรรมวาจา อธิษฐานข้าพเจ้าขออธิษฐานบวชในไงบวชจิตนั่นน่ะ ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานข้าพเจ้าจะบวชจิต <laughs> ตัวเราเนี่ยคือจิตเรา <laughs> ต่อหน้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ท่าน ให้เทวดาอัญเชิญเทวดามาเป็นพยานด้วยนะ ตั้งนะโม สามจบแล้วก็ พุทธัง กราบพระกันถวายชีวิตก่อน พุทธังชีวิตตังกันน่ะ แล้วก็ พุทธังสรณังคัจฉามิ ผมก็ โกนผมเรียบร้อย ธัมมังสรณังคัจฉามิก็ห่มผ้าเหลือง นึกนึกนึกสีไหนก็ได้กักแดงกักเหลืองกักอะไรก็ได้ แต่ให้นึกกักเดียวนะสีเดียวก็สีเดียวตลอดนะนะ <laughs> สังฆังสรณังคัจฉามิเป็นพระแล้ว นึกว่าเราเป็นพระแล้ว ถ้าเรียกว่าบวชใน ไม่ต้องไปสนใจว่า ไม่ต้องสนใจเรื่อง พระวินัยเรื่องศีลอะไรทั้งสิ้น สนใจอย่างเดียวคือข้าพเจ้าคือพระนึกว่าเราเป็นพระอย่างเดียว เวลาสวดมนต์เวลา เดินไปเดินมาเวลาทำอะไรก็ตามนึกว่าเราเป็นพระ นึกบ่อยๆเวลานอนสวดมนต์ให้หลับก็นึกว่าเราเป็นพระ หลายวันหลายเดือนนะ มันจะฝันว่าตัวเป็นพระ มันจะฝันนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ อาจจะหลายเดือน ใหม่ๆก็จะลืมมั่งไม่ลืมมั่ง นานๆเข้า ฝันทีเข้าแล้ว ฝันไปเป็นพระเรื่อยๆแล้ว นานๆเข้า คำพูด หรือการกระทำเริ่มเป็นพระแล้วเริ่มเพ่นพ่านออกมาข้างนอกแล้ว <laughs> ง่ายไหมจุ
ครับ
ง่าย ไหนจะนึกว่าตัวเองเป็นพระไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะโมทนาบุญไหนจะบันทึกบุญโอ้ไม่ไปไหนเลยคุยกับใครไม่ได้แล้ว ไม่ไม่ได้คุยแล้ว เพราะมันนึกอย่างเดียวไง
อ่า ปัจจุบันมีความลังเลครับหลวงตาว่า ถ้าเกิดเราจะทิ้งโลกมาเข้าทางธรรมก็กลัวว่าจะไปรอดไหมอย่างเงี้ยครับ มันสองจิตสองใจอย่างเงี้ยครับ
ยากนะตุ
ครับ
ถ้าตัดสินใจมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ฝึกเนี่ยลำบากนะ
ครับ
มีหลายคนนะที่ตัดสินใจมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังหาลำบากนะฮะ เพราะสายใยมันไม่ได้เพราะยุคนี้วัตถุมันเจริญนะ ถ้าจะฝึกจริงๆจังๆเพราะฝึกกรรมฐานเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ
ครับ
ไม่ใช่วันสองวันหรือเดือนสองเดือนหรือปีสองปีไม่ใช่นะฮะ มันต้องฝึกตลอดชีวิตนะ ท่านหลวงพ่อท่าน ท่านบอกว่าเองต้องฝึกตลอดชีวิตเพราะเองต้องตายแล้วเกิด ถ้าเองไม่ฝึกชาตินี้ไม่ฝึกวันนี้ พรุ่งนี้เองก็ไม่ฝึก มันต้องใช้ความอดทนนะ หลวงตาฟังจากท่านเนี่ย ต้องพิจารณาทุกวันเนี่ย อารมณ์ไม่ดี เย็นกับพิจารณาอารมณ์ไม่ดีเพราะเหตุอะไร ทั้ง ทุกวันไม่ใช่วันไม่ใช่ ไม่พิจารณานะ ทุกวันนะ
ครับ ทำไมหลวงตาถึงสอนเรื่องของการตายแล้วก็เกิด เพราะส่วนใหญ่เขาก็สอนว่าไม่เกิดไงครับ
เหมือนกันละโต
ครับ
ถ้าเราฝึกจดจ่ออยู่เนี่ยเรารู้ว่าจะเกิดไม่เกิด ท่านบอกว่าเองจะเกิดหรือไม่เกิดนะมันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก เองอย่าไปเชื่อใคร กำลังใจเองมีเองก็ไปได้ เหมือนเองมีกำลังทรัพย์นะ เองก็ไปไหนก็ได้ในโลกเนี้ย เองตาย เองไม่ได้ไปโดยกำลังทรัพย์ เองไปด้วยกำลังใจ ใช่ไหมล่ะ เออกำลังใจเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะต้องฝึกเอง <laughs> ไม่มีใครไม่รู้หรอก รู้ถ้าฝึกอะ ว่าเราจะพอจะตัดภพชาติได้ไหม ถ้าตัดไม่ได้เนี่ย ตายแล้วจะไปไหน จะเกิดเลยไหมก็ได้เนี่ย เพราะเราฝึก ทุกวัน ฝึกทุกลมหายใจก็ได้ พูดถึงว่าที่ถ้าเราตัดสินใจแล้วเนี่ย ตัดสินใจมาแล้วเนี่ย มันต้องฝึกนะฮะ ยากนะตุ <laughs> มันต้องใช้วิเวก วิเวกมีสองอย่างนะ กายวิเวก กายวิเวกก็อยู่ห้องคนเดียวอยู่ในเต็นท์ก็ได้ พอมันทนไม่ได้ก็เอามาจิตวิเวกคือมาอยู่กับหมู่มากเนี่ย สวดมนต์พร้อมเขาเนี่ย มันรำคาญไหม ประมาณนั้นแหละ ให้ห่างจากความรำคาญให้ได้นะ รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกายอันดับแรกเลยคืออย่ายุ่งกับใคร ยุ่งกับอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวเลยฮะ ต้องทรงอารมณ์ให้ดีอยู่กับเนี่ยคลื่นของกรรมฐานเนี่ย
ครับ คนนี้เขาบอกว่าคนที่รู้จักนะครับเขาเขาก็เป็นคนที่สวดมนต์ภาวนาแต่ทำไมคนนี้เขา เหมือนชอบว่าตำหนิคนอื่นชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเป็นประจำเลยครับ
เขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมฐานนะ
ครับ
กรรมคือการกระทำฐานคือจิต
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เขาไม่เข้าใจเรื่องของกรรม เขาจะพูดดี ก็ตัวเขาเอง พูดดีคือเข้าไปเขาเองพูดไม่ดีเขาอยู่ที่เขาเอง สะสมเองใช่ไหมล่ะเออไม่ใช่ไปด่าเขาแล้วจะดีนะไม่ใช่ เราอะไม่ดีเพราะอะไร ก็มันทึกถึงความไม่ดีไง ชินไหม ชินนะ <laughs> พอโดนก็มีความรู้สึกละ คันปากละ มันต้องหยุด หยุดที่วจีกรรมหยุดที่กายกรรมหยุดที่วจีกรรมมาอยู่ที่ มโนกรรม
อืม คือถ้าวจี
กายกรรมวจีกรรมยังไม่ได้จะไม่นึกถึงมโนเลย
ครับ โอ้
ยังห่างแล้ว
ครับ
ต่อให้ฝึกกรรมฐานเป็น หลายภพชาติก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะมันไม่ลดอะไร ไม่ลดไม่ละอะไร ยิ่งฝึกมากยิ่งเถียงกันมากในทุกวันเห็นไหม ถ้าคนฝึกจริงๆเขาจะไปเถียงกันทำไมล่ะ
ครับ
เถียงกันหน้าดำนะ <laughs> มันต้องจิตมันต้องเบาแล้วฮะ ท่านในใบชัดๆนะพูดถึงหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกเองจะไปไหนก็ตามฮะ เองจะเกิดไม่เกิดก็ตาม เองต้องผ่านพรหม เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ไม่รำคาญท่านบอก ถ้าเองไม่รำคาญเองก็คิดอะไรออก เองย้อนอดีตกันได้ท่านบอก เพราะสิ่งที่เองทำไว้ในอดีตเนี่ย กายกรรมมโนกรรมวจีกรรมเองทำกรรมอะไรไว้มันก็อยู่ในโลกเนี่ย ไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนั้นแหละ แต่จิตเองเป็นตัวบันทึกแค่นั้นเอง ถ้าเองนึกมันก็มานี่ชัดๆเลย นึกมาทันทีจะไปนึกมันทำไมอ่ะ สิ่งที่ไม่ดีอ่ะจะไปนึก ก็เปลี่ยนขึ้นมา มาอยู่กับ การสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญพอคิดถึงทางโลกถึงอารมณ์ไม่ดีก็กลับมากลับมาไวๆถ้ากลับไม่ไว สายใยแห่งกรรม มันก็มาละ ยิ่งกรรมไม่ดีนะพอคิดไปเนี่ยบางคน น้ำตาก็ไหลแล้วนะ คิดถึงความทุกข์ ใช่ไหม เพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่เนี่ย เวลาคิดไปมันก็มีอาการ ถ้าเราอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่กับฐานเนี่ย มันก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ความรู้สึกเบาความรู้สึกสบาย เวลาอธิษฐานอะไรก็มีความรู้สึก มันไม่ใช่ยากอะไรนะพูดถึง ตัวยากไหม
ครับ
มันไม่ยาก แล้วมันก็ไม่ง่าย คือหลวงพ่อท่านอธิบายว่าไอ้ยากกับง่ายมันอยู่ด้วยกันนะ ใช่ไหม
อย่างคนที่เขาเข้ามาฝึกนะครับหลวงตาแล้วทีนี้เขามีความกังวลเรื่องของทางบ้านเรื่องความเป็นอยู่นะครับ เราสามารถเอาบุญที่เราฝึกอยู่เนี่ยครับแผ่ช่วยให้ที่บ้านเขามีความราบรื่นคล่องตัวเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องพวกนี้นะครับ
ศาสตร์หลวงพ่อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
โดยใช้การอธิษฐานไปถึงเทวดาเทพพรหมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา
ครับ
ให้เขาดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ ผู้ที่เกี่ยวกับเราในอดีตมันก็เกี่ยวนะญาติเรา พอญาติเราในชาตินี้ก็โอ้โหบางคนเยอะเลย ชาติที่เราก็มีญาติ
ครับ
ชาติก่อนๆก็มี เผลอๆมาอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ในอดีตนะ
มีคนถามว่าอย่าง คนที่เขานามสกุลเดียวกับเรานะครับแต่เราไม่ได้ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะครับอย่างนี้ถือว่ามันเป็นสายใยเดียวกันหรือเปล่าครับ
ตัวฝึกไปนานๆเข้าว่า
ครับ
ตัวมองคนสักคนนะเวลาไปไหนนะ
ครับ
ตัวอธิษฐานนั่นแหละยายคนนี้ ตาคนนี้เคยเป็นญาติกันหรือเปล่ามีบุญคุณต่อกันไหม ล้วงมาดิในกระเป๋ามีเท่าไหร่ก็มา
ครับ
ถวายจะไปทำบุญให้
อ๋อ
ทำบุญตามตามมีก็แล้วกัน
ครับ บางคนก็ไม่ได้รู้จักกันเห็นแล้วก็คุ้นเคย
ทำ ไม่ต้องรู้จักหรอกโต๊ะ
ครับ
เห็นหน้าโต๊ะบอกเออโต๊ะนี่คุ้นๆอ่ะ เอาไปกินกาแฟสักร้านหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ๋อ
คุณจะมีความรู้สึกยังไง
<laughs> ครับนี่ยิ่งกว่าคุ้นนะครับน่าจะซีกันนะ
ได้นะโต๊ะ มันพิสูจน์ได้นะ
ครับ
โอ้โหถ้าพิสูจน์ไม่ได้หลวงตาไม่มาถึงจุดนี้หรอก
ต้องฝึกต้องพิสูจน์นะครับ
โอ้โหมันไม่พิสูจน์ไม่ได้ เหมือนกับการ การปรับภพภูมิส่งวิญญาณเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจนะ ว่าในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันส่งวิญญาณได้ยังไง
ครับ
มันส่งไม่ได้หรอก มันส่งได้เป็นบางวิญญาณ วิญญาณที่ส่งได้คือพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกาย วิญญาณที่ได้บุญกับเราความส่องของเราคือพวกจาตุมทั้งหลายพวกเทวดาชั้นบนบนนั่นน่ะ จากจาตุมไปบนนั่นน่ะ เขามาน้อมมาสวดกับเราอยู่แล้ว แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปแผ่เมตตาไปปรับภพภูมิเนี่ย ต่อให้เราสวด ปากฉีกยังไงนะ ถ้าวิญญาณมันไม่น้อมมารับนะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะทุ
ครับ
ไม่ใช่เราจะไปส่งวิญญาณปรับภพภูมิได้ทุกภูมิไม่ใช่ แม้แต่สัมภเวสีเปรตอสุรกายมันยังไม่น้อมเลยบางวิญญาณ มันไม่น้อมมามันจะได้ยังไงนะก็มันไม่เอาอ่ะ เออ บางคนมาถามหลวงตาบอกเอาถ้ามันไม่เอาล่ะ โอ้โหมันจะเอายังไงตอนมันเป็นมนุษย์มันยังไม่รู้เลย เวลาตายแล้วมันจะไปรู้ได้ยังไง
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์ไม่ฝึกเนี่ย มันไม่รู้
คือตอน ตอนเป็นมนุษย์ไม่ฝึกไม่เชื่อ
มันไม่เอา
ก็ไม่เอาครับ
ใช่
อืม
ยกเว้นเราจะทำให้มันดู
ครับ
ยกเว้นเราจะเทศให้มันฟัง ยกเว้นหลวงปู่จะทำให้มันดูอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าสวดจนมัน มันน้อมนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามันน้อมมันก็ไปแล้วล่ะ เพราะเวลาเราสวดเนี่ยมันไม่ใช่บารมีเราไง มันเป็นกำลังจักรพรรดิกำลังหลวงปู่ แล้วบารมีเราด้วย ใช่ไหมล่ะ โพงมันเยอะนะทุก ถ้ารู้อย่างเงี้ย ถ้าพิสูจน์ได้นะ อยากให้พิสูจน์ไม่ใช่อะไรหรอก จะได้ไม่ขี้เกียจไง เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งกูก็ขี้เกียจมั่งขยันมั่งจริงหรือที่หลวงพ่อท่านว่าจริงหรือที่หลวงตาท่านอธิบายเนี่ย <laughs> ทุกอย่างนะพิสูจน์ได้ทุกเรื่องนั่นแหละ
สวดมนต์ทำไมถึงเสียงเปลี่ยนได้คะหลวงตา พอมันเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกกลัวเงี้ยครับ
กลัวอะไรกลัวตาย
กลัวที่เสียงตัวเองมันเปลี่ยนเป็นเสียงใครก็ไม่รู้นะครับ
มันไม่เสียงใครหรอก สีสีกันทั้งนั้นแหละ
อืม
วิญญาณที่มันมีทุกข์ก็อย่าลืมว่า ในรูปวิญญาณเนี่ย มันมีสองคลื่นนะ ไม่สุขกับทุกข์นะ มันออกจากร่างไปเนี่ยออกจากร่างนะ ควบคุมมันไม่ได้เนี่ย มันออกด้วยอารมณ์ของทุกข์เนี่ยออกไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไง เพราะมันมีธาตุให้เปลี่ยน ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออเวลาเราสวดมนต์น่ะ ซีกันเนี่ย มันมาซ้อนเราแน่นอนนะ สักพักซ้อนปั๊บมันก็หายไป วิญญาณอื่นก็มาซ้อนใหม่ <laughs> มันสังเกตนะที่เราเห็นบางทีเอ๊ะนี่มันเสียงเด็กอันนี้มันเสียงคนแก่นะ
อ๋อ ครับ
มันเปลี่ยนเสียงได้ยังไง มันก็ถูกแล้ว พอได้แล้วมันก็ไปแล้ว
ครับ อ๋อ เราห้ามไม่ได้หรือไม่อนุญาตเขาได้ไหมครับว่าไม่ต้องซ้อนนะ
โอ้มันเป็นกรรมต่อกันโต
อ๋อ
เป็นความผูกพันสายใยแห่งกรรม
ครับ